สำหรับเจ้าของธุรกิจทุกท่าน วันนี้ผมมีพนักงานใหม่มาแนะนำให้พวกคุณรู้จักเครื่องพิมพ์วันหมดอายุ ระบบ CIJ รุ่น DOCOD LD-S1000 แบบเติมหมึก ติดทนทุกสภาพผิว ในราคา 79,000 บาท แถมยังใช้งานง่ายอีกด้วย เครื่องพิมพ์วันหมดอายุรุ่น DOCOD LD-S1000 เหมาะมากสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของโรงงานที่ต้องการพิมพ์วันผลิต วันหมดอายุ หรือรหัสสินค้าเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในด้านมาตรฐานการผลิต ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ง่าย เรามาดูการทำงานของเครื่องพิมพ์วันหมดอายุรุ่น DOCOD LD-S1000 กันเลย โดยรุ่น DOCOD LD-S1000 จะใช้ระบบการพิมพ์แบบ CIJ เป็นการใช้แรงดัน ดันหมึกออกมาเป็นสายพ่นหมึกต่อเนื่อง ผ่านหัวพิมพ์ nozzle ที่มีขนาดเล็กระดับไมครอน ขั้นตอนต่อมาตัวเครื่องจะใช้คลื่นไฟฟ้าความถี่สูงทำให้สายหมึกแตกออกเป็นหยดเล็กๆที่เท่ากันทุกหยด และหลังจากนั้นหยดหมึกบางส่วนจะถูกชาร์จไฟฟ้า แล้วควบคุมทิศทางด้วยสนามไฟฟ้า ให้ไปตกตรงจุดที่เราต้องการพิมพ์ โดยเครื่องจะคำนวณว่าต้องเบนหยดไหนให้ตกตรงไหน เพื่อให้หมึกเรียงกันเป็นตัวอักษร ส่วนหยดหมึกที่ไม่ได้ใช้ ก็จะถูกดูดกลับหมุนเวียนในระบบอัตโนมัติ แถมยังมีระบบล้างหัวพิมพ์อัตโนมัติอีกด้วย สามารถเปิดเครื่องปุ๊บพิมพ์ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาทำความสะอาด รองรับวัสดุได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก ฝาขวด หรือฟิล์มก็สามารถพิมพ์ได้หมด จุดเด่น มีระบบล้างหัวพิมพ์อัตโนมัติ ช่วยลดการอุดตัน เปิดเครื่องแล้วพร้อมใช้งานทันที สามารถควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัส 10.1 นิ้ว เมนูภาษาไทยและอังกฤษ รองรับการพิมพ์สูงสุด 3 บรรทัด พิมพ์ได้หลายวัสดุ พลาสติก โลหะ แก้ว กล่องกระดาษ และอื่นๆ ตรวจสอบความหนืดและแรงดันหมึกอัตโนมัติ ใช้หมึกชนิดแห้งเร็ว Quick Dry Ink เหมาะกับสายการผลิตที่เคลื่อนเร็ว เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากเห็นการทำงานของรุ่น DOCOD LD-S1000 เครื่องพิมพ์วันหมดอายุ วันผลิต หรือรหัสสินค้าแบบตรงเป๊ะ แถมมีระบบหมุนหมึกและล้างหัวอัตโนมัติ เปิดเครื่องปุ๊บ ใช้ได้เลย ช่วยให้การผลิตเร็ว แม่นยำ ลดการผิดพลาด หมึกไม่เลอะ ราคาเพียง 79,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรีในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล 24 จังหวัด สนใจสอบถามได้เลยนะครับ แอดมินพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ